สวัสดีครับผมพบกันอยู่นะครับกับพ่อบ้านเล่นเกมในเกม Tom and Jerry Chase ครับก็ช่วงนี้เรามาอยู่ในโหมดจัดอันดับนะครับเวลาสวยๆอย่างนี้ ผมจะเล่นเป็นแมวครับผมอยากเล่นเป็นแมวให้ได้ไกลที่สุดนะครับเพราะว่า ผมอยากรู้ว่า มันจะยากขนาดไหนนะครับแต่ที่เจอหนูเก่งมาก หนูตอนนี้เพิ่มเป็นผักชีส5อันแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ในการ เล่นผมจะใช้เจ้าคาวบอยทอมนะครับ เป็นตัวที่ผมใส่บัตรความรู้ได้เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ เห็นเขาว่านะครับไอเวลาเล่นน่ะแล้วไปเจอกรอบที่มันไม่มีสัญลักษณ์หรือเป็นกรอบรูปธรรมดาเขาว่าบอทนะครับ เขาว่าบอทนะครับอันนี้เราจะเล่นกับบอทเพราะว่าเหมือนไม่มีคนสุ่มจัดอันดับมาเจอกันนะครับ นี่ผมบอกว่าผมแพ้บ่อยนะฮะ หนูเก่งมาก ไปเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับในโหมดจัดอันดับ ตอนนี้ผมโก2นะครับอยู่แรงโก2นะครับ มีหัวร้อนกันบ้างนะฮะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ก็เกิดที่มันมี EXP นะครับ
A robot mouse is on site.
บางทีดาบมันกว้างนะบางทีผมรู้สึกเลยว่าเสียเปรียบเพราะดาบมันกว้างมาก เอ้า ดูสิครับดูดาบดิ <laughs> ดาบมันกว้างนะอันเนี้ยผมแพ้ประจำเลยนะครับดาบเนี้ย ผมเอาหน้าผมไว้ตรงไหนดี
A mouse is on site.
โอเคผมจะเล่นให้ดีที่สุดนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ Tom and Jerry Chase ลุยนะครับในโหมดจัดอันดับสูงๆบอกเลยว่าโหดมากครับ แรงสูงโหดจริงๆนะครับ ก็โหดหรือผมกากก็ไม่รู้นะ
The mice have picked up some cheese.
ซ่อมนี่ก็ ที่ผมเจอนะครับซ่อมทำให้แพ้ทางนะครับ ตัวเราแพ้ทางนะครับซ่อม
The mice have picked up some cheese.
เพราะว่าถ้าเจอคนเล่นเป็นเขาปักซ่อมดัก วัวกระทิงเราวิ่งไม่ได้เลยนะครับ
The mice have picked up some cheese.
เอ้า โอเคนะครับก็ถือว่าฟุก เขากระโดดมาชนไอ้นี่เราชนลูก นี่เรา
The mice have pushed one wedge of cheese through.
ผมเฝ้านะครับเพราะว่าหลังๆมา หนู มีไอ้ท่าที่มัน หลุดออกมาเยอะมากครับเมื่อกี้ผมเห็นมันเหยียบแก้วนะครับ ผมเห็นเขาเหยียบแก้วนะครับ คุณควรจำไว้ด้วยนะครับว่า จรวดอันไหนเป็นอันไหนนะครับ พยายามเก็บจรวดอันเดิมให้ได้นะครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
พยายามเก็บจรวดอันเดิมให้ได้นะครับ
A mouse has been rescued from the rocket. A mouse has been rescued from the rocket.
พยายามเก็บจรวดอันเดิมให้ได้นะ
A mouse has been dispatched.
โอเคครับ พยายามเก็บจรวดอันเดิมให้ได้นะครับอันนี้คนนะครับ ไม่ใช่บอทนะครับผมบอกได้เลยทีม ที่แล้วผมเจอโคตรเก่งเลยนะครับไอ้บรรดาตัว S นะครับ บรรดาตัว S นะครับโคตรเก่งนะครับมันมีเวทมนต์มันมีอะไรเสกผมก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แบบเล่นแล้วแอบมีหัวร้อนนะบางที
A mouse has been rescued from the rocket.
เอ้า มันหลุดไปได้ไงวะ หลุดอย่างงงๆนะครับเมื่อกี้ ถ้าบางทีวิ่งแล้วติดอะไรนั่นคือซ่อมนะครับต้องดูสังเกตดีๆนะครับ ซ่อมทำให้เราวิ่งติด
The mice have pushed two wedges of cheese through.
นะครับ กระทิงกลับมานี่ลูก สวย กระทิงกลับมาตามจุดนัดหมายที่ผม คำนวณไว้นะครับ เนี่ยครับเราจะมาอยู่ตรงนี้กัน อีก14วินะครับเก็บได้2ตัวได้เปรียบนะครับเอ้า อันนี้ไม่เห็นครับ ถ้าจับอยู่แล้วโดนกับดักหลุด นะครับนี่ครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
รู้ทั้งรู้นะครับ รู้ทั้งรู้นะครับ แต่มันช่วยไม่ได้นะครับมันต้องเสี่ยงเพราะว่าวิ่งไปไกลกว่านี้โอกาสที่เขาจะรอดก็ เยอะนะครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราดักอันนี้เลยนะฮะดักให้มันได้2อันปาขึ้นไปสูงๆนะครับ แล้วลงมามันจะปักพื้นซ่อม เฮ้ย
A mouse has been rescued from the rocket.
อ๋อ คนนี้น่าจะหลุดนะครับถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ คนนี้น่าจะไม่เล่นนะครับอันนี้เราฟุก ถ้าเขาไม่เล่นเราก็เหลือจัดการอีกแค่1ตัวนะครับโดยใช้จรวดอันเดิมนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราน่าจะ
Mouse has been dispatched.
ชนะได้ด้วยดีนะครับโห ถือว่าเป็นการแคสที่ฟุกมาก
Mouse has been dispatched.
โอเคนะครับการจัดอันดับครั้งแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีกับเจ้าเหมียวนะครับส่วนหนูช่วงแรงสูงๆที่ผมไม่เล่นเพราะผมไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ แล้วก็เหมือนเขาต้องจับคู่กับเพื่อนเล่นเยอะๆมันจะเจอทีมง่ายกว่านะครับเพราะเล่นคนเดียวโหวันนั้นรอไป10นาทีนะครับไม่มีคนเล่นด้วยเลย เนี่ยครับโก1แล้วนะแมว ไปเดี๋ยวเล่นกันอีกตาหนึ่งเนาะ เนี่ยครับในกรอบรูปอย่างเงี้ยคนทั้งนั้นเลยนะครับ จากที่ผมสังเกตเห็นนะครับเนี่ยดูไอ้ตัวพวกเนี้ย โอ้โหทุกตัวเลยครับ โดยเฉพาะไอ้เนี่ย ในแรงสูงที่ผมเจอเขาเก่งๆอ่ะจะมีไอ้แม่ ไอ้หนูตัวเล็กเนี่ยครับหนูตัวเล็กกับไอ้ หนูเนี่ยหนูซามูไรอ่ะที่มันฟันอ่ะน่ารำคาญครับที่มันใส่หมวกได้อ่ะ แต่ก็ช่างมันครับเกมเราเล่นเอาสนุกผมอยากเล่นให้มันได้ถึงเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันเนาะ มาลงแรงกันอีกตาหนึ่งครับ อยากดูนะครับว่าผมจะไปได้แค่ไหนนะครับกับแมว <laughs> โหมดจัดอันดับของเรา ถ้าเป็นไปได้ผมจะจัดการตัวนี้ก่อนนะฮะถ้าเป็นไปได้นะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ถ้าเป็นไปได้นะ
A robot mouse is on site.
ดักครับไม่เกิด3วิไม่เกิดเอาเกิดครับ รอโหลด5วิ เก็บไปแล้วครับ เฮ้ย โหเจอจุกขนาดนี้ผมก็ ไปไหนแล้ววะ เอ้ยเนี่ย <laughs> เราวืดนะครับเขาวิ่งกันตั้งหลายตัวเมื่อกี้ โอ้โหไม่โดน แย่ครับจังหวะอย่างนี้ โหจังหวะนรกอย่างนี้ถือว่าแบบ อันนี้แย่มากเลยนะฮะ
A mouse is on site.
โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ และตรงบริเวณนี้มันก็ไม่มีอะไรให้เราเก็บปลาเลยนะครับ <laughs> ตานี้น่า จะแพ้
The mice have picked up some cheese.
เรียกได้ว่าไม่มีอะไรเป็นใจเลยนะครับบางทีจะเจอนะครับแบบไม่มีอะไร เป็นใจเลย
The mice have picked up some cheese.
ไม่มีอะไรเป็นใจให้เราเลยครับไม่ว่าเราจะเล่นดีแค่ไหน โอเคเดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับ
The mice have pushed one wedge of cheese through.
โอ้ยาก็ไม่มีนะครับ
The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued from the rocket.
โอเคครับถือว่าฟุกนะครับ ไอ้นกตัวนี้นี่มัน บางทีมันก็ช่วยเรานะครับบางทีมันก็น่ารำคาญไอ้นกตัวเนี้ย
The mice have pushed two wedges of cheese through. A mouse has been rescued from the rocket.
โอ้โหวืดนะครับ
The mice have picked up some cheese.
เอ้า <laughs> มันตกมาโดนนะครับมันตกมาโดน โอ้โห โชคไม่ ดีนะครับ เรา
A mouse has been rescued from the rocket. The mice have pushed three wedges of cheese through. The mice have pushed four wedges of cheese through.
เอ้า <laughs> จังหวะที่วัวชนแล้วถ้าเราจับได้เลยเราก็สามารถ จับหนูได้เลยนะครับ
A mouse has been rescued from the rocket. The mice have picked up some cheese.
โอ้เสียดายมากเลยครับจังหวะเมื่อกี้ โอ้ย <laughs> จังหวะแบบไม่ดีเลยครับหนูผลักได้4อันแล้วครับ ตัวนี้ถ้าเขาพลาดเขาจะโดนผมนะครับ โอ้โหผมก็พลาด เขาจะโดนเรา โอ้ย ตอนนี้น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันดันไอ้นี่แหละดันชิ้นที่5แล้วครับ
The wall crack has appeared.
เนี่ยเรียบร้อย
Stop the mice from escaping.
เดี๋ยวเราลงไปดักประตูก่อนเนาะ เนี่ยประมาณนี้ครับแรงสูงหนูเก่งมาก ไม่หนูเก่งผมก็อ่อนนะแต่ผมว่ามันจังหวะที่มันซัดมันก็ยากเหมือนกันนะ เฮ้ยอะไรวะ เนี่ยครับตัวนี้ผมแทบไม่เจอเขาเลยนะครับตัวสีเขียว ไปได้ปะประตู ประตูมันมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยครับ ผมเอาเขาไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไงก็ปิวครับ อันนี้ยังไงก็ปิว นะครับ
A mouse has been dispatched.
ไอตัวหุ่นยนต์นี้เราไปเก็บได้จาก ห้องนะครับห้องเขาจะมีกุญแจให้แล้วก็ไปเก็บอยู่ด้านบนนะครับ แพ้ครับแพ้ เพราะว่ายังไงเขาก็รออยู่แล้วเนี่ยครับการลงแรงแมวอาจจะได้เล่นตลอดนะครับ เก่งเก่งเจอหนูเก่งๆเยอะครับแรงสูงๆเนี่ยเก่งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมลง2ตาให้ชมนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้เนาะถึงความได้เปรียบเสียเปรียบมัน ผมก็ยังให้หนูได้เปรียบกว่านะครับผมก็ยังให้หนูได้เปรียบกว่านะถึงว่าเราจะดักเราจะยังไงอะแมวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับสวัสดีครับ